ลงได้ขาเดียวนะคะ จะลงกินมะม่วงในอ่างไง ขาดึงลงมาได้ที <laughs> ขากับเปื่อย <laughs> แขนกับเปื่อย ขากับเปื่อย โอ้ยพี่น้องเลย อ้าถุงมือเราอยู่ไหน <laughs> แสบก็เก้าอ่ะดิ อืม อร่อยกว่าเดิมทีนี้ กินอีก อืม อร่อยมาก กินในสระน้ำ นี่คือสระน้ำนะคะ สระน้ำ เรา เป๊เอ้ยอย่าขาดเด้อ <laughs> ย่านเป๊ขาดอยู่นี่ อยู่สระน้ำนะคะ เนี่ย อยู่สระน้ำนะ เย็นสบายเนาะ เย็นสบายเลย อากาศร้อนคลายร้อนเล่นน้ำนะคะ เล่นน้ำ มีสระน้ำเล่นนะคะ แล้วก็หาส้มตำ หรือหาบักม่วง หรือหามะขามมากิน เยอะฟินเวอร์ อืม มักไผ่มักมันเนาะ ไปละมักของเปรี้ยวเปรี้ยว อีกขาข้างหนึ่งลงมาได้เนาะ <laughs> ขาเปื่อย เท้าเปื่อยนะคะ กระหลงมือและเท้าเปื่อยค่ะ แต่ไม่ได้เป็นไอ้นี่นะ แค่มือเปื่อย เท้าเปื่อย ก็เล่นน้ำก็ไม่ได้หรอก แต่อยู่อย่างนี้เนาะ ให้มันเย็นๆนะคะ อุ้ยเว้ย เด็กน้อยลืมข้าว ลืมเด็กน้อย อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษค่ะ อืมบ่เห็นอีกแล้ว เป นอนเปร เติมน้ำ ฮะ ฮะ เสียงลมออกนะ มันนานแล้วเนาะเป็นปีสองปีสามปีละเนาะ เล่นมาโดนแล้ว สมควรที่มันที่รัวมันยังเนาะแต่ก็เล่นได้อยู่ ไม่ไม่ต้องซื้อใหม่นะซื้อใหม่ก็เปลืองตังค์เนาะไม่มีตังค์ซื้อเนาะค่ะเนาะ อึบ เด้อหาเล่นน้ำ แป๊บเดียวกับสงกรานต์แล้วพี่น้องเลยเนาะมันคือไวแถม วันเวลาช่างไวเหลือเกินไวอีหลีพี่น้อง ไวคักไวเนี่ย ข้าวเดียว นี่ต้องเขาว่าวันเวลาไม่เคยคอยใครเนาะ มันก็ไม่คอยใครจริงๆ วันเวลาไม่เคยคอยใคร อืม อืม กินมะม่วงคือกันหรอ แซ่บ แซ่บๆน้องก่อน อืม น้ำเด็กก็แซ่บ คนก็สิว่า อันนี้ก็มักม่วงแท้มักเนาะ มักกินของเปรี้ยว ชอบกินของเปรี้ยวๆนะคะมันอร่อยอร่อยเนาะ อากาศร้อนๆกินของเปรี้ยว ขอบคุณทุกการรับชมนะคะวันนี้ เล่นน้ำลงมา เปง เปิดลมสะเนาะจ้ะเนาะ ให้ร้านเล่นน้ำเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะฝากกด กด <laughs> กดติดตามเนี่ยด้วยจ้ะเด้อ